มงคลชีวิต 9 ประการ เคล็ดลับวิธีสร้างชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตาม PURIFILM Channel คลิปนี้ผมมีมงคลชีวิต 9 ประการ ที่ทำแล้วนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองและมีความสุข หากท่านใดที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจ หรือกำลังที่จะเริ่มต้นสร้างครอบครัว กำลังที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ก็ลองนำข้อคิดเตือนสติเตือนใจของครูบาอาจารย์ทั้ง 9 ประการนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง ซึ่งมงคลชีวิตทั้ง 9 ประการมีดังต่อไปนี้ครับ มงคลชีวิตข้อที่ 1 คือความซื่อตรง คำว่าซื่อตรงนี้ ครูบาอาจารย์ท่านว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก ไม่ว่าใครก็ตามถ้าขาดความซื่อตรงแล้ว ก็จะเกิดความเสื่อมโทรมความเสียหาย หรือเกิดเรื่องเดือดร้อน เกิดความไม่สงบ เกิดความหวาดระแวง ไม่ไว้วางใจ ขาดความเชื่อถือ ขาดความนิยม และก็จะเกิดความโกรธเคือง ความอาฆาตเครียดแค้น ความเกลียดชัง แล้วก็จะนำไปสู่การดูถูกดูหมิ่น ซึ่งกันและกัน ครูบาอาจารย์ท่านว่า หากใครก็ตามที่เป็นคนซื่อตรง เขาคนนั้นก็จะเป็นคนที่น่าคบ และมีเสน่ห์ นี่คือกฎของธรรมชาติ ซึ่งใครๆก็อยากจะคบกับคนที่ซื่อตรง ดังคำที่ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน หากเราเป็นคนที่คดในข้องอในกระดูก หรือโกงในสันดาน ชีวิตของเราเมื่อถึงเวลา ท่านว่าก็จะมีแต่พังกับพังเท่านั้น ฉะนั้นหากเราอยากเป็นคนที่น่าคบหาสมาคมด้วย ก็จงถือเอาความซื่อตรงนี้เป็นหลักปฏิบัติให้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานครับ มงคลชีวิตข้อที่ 2 คือความสะอาด คำว่าความสะอาดนี้ ครูบาอาจารย์ท่านว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากเช่นกัน เพราะความสะอาดจะทำให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเชื้อโรคต่างๆก็เกิดจากความสกปรก แต่เมื่อเรามีความสะอาด เชื้อโรคก็ย่อมไม่เกิดขึ้น เราก็จะมีความสุขทั้งทางกายและจิตใจ ท่านว่าบ้านเรือนหลังไหนที่สะอาดไม่สกปรกรกรุงรัง ก็ย่อมจะเป็นบ้านเรือนที่น่าอยู่อาศัย เพราะใครๆต่างก็ชอบบ้านเรือนที่สะอาด ดังเช่นเสื้อผ้าที่สะอาด ก็ย่อมเป็นเสื้อผ้าที่น่าสวมใส่ น่าดู น่าชม และหากใครที่เป็นคนสะอาด ก็ย่อมจะเป็นคนที่น่าคบ เพราะใครๆก็ชอบคบค้าสมาคมกับคนที่สะอาด และยิ่งไปกว่านั้นความสะอาดก็ยังแสดงให้เห็นถึงชีวิตจิตใจ การศึกษาและบุคลิกด้วย ดังคำโบราณท่านสอนว่า ดูวัดให้ดูฐาน ดูบ้านให้ดูครัว หมายความว่าวัดใดส้วมสะอาด แสดงว่าวัดนั้นพระเณรหรือกรรมการวัดเป็นคนขยัน ส่วนบ้านใดครัวสะอาดก็แสดงว่าแม่ครัว หรือลูกสาวบ้านหลังนั้นเป็นคนขยัน แต่หากบ้านใดครัวสกปรก ก็แสดงว่าแม่บ้านหรือลูกสาวบ้านหลังนั้นเป็นคนขี้เกียจ ฉะนั้นหากเราอยากมีความสุขทั้งทางกายและจิตใจ ก็ให้ถือเอาความสะอาดเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิต เพราะความสะอาดนี้แสดงให้เห็นถึงชีวิตจิตใจการศึกษาและบุคลิกของเราด้วยครับ มงคลชีวิตข้อที่3คือความขยัน คำว่าความขยันนี้ครูบาอาจารย์ท่านว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน เพราะความขยันเป็นเครื่องผลักดันชีวิตให้มีความเจริญก้าวหน้า เพื่อไปสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวย ซึ่งบุคคลที่สำคัญของโลกที่ประสบความสำเร็จความรุ่งโรจน์ท่านเหล่านั้นก็ได้อาศัยความขยัน5ประการ เป็นเครื่องช่วยผลักดันให้กับชีวิตได้พบเจอกับความสำเร็จนั่นก็คือ 1. ขยันศึกษา คือหมั่นศึกษาเล่าเรียนให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมีโอกาสศึกษาตามกำลังฐานะและกำลังทรัพย์ 2. ขยันคิด คือพยายามคิดให้ดีที่สุด พยายามหาทางก้าวหน้าอยู่เสมอ คิดสร้างสรรค์ คิดพัฒนา เพื่อพลิกแพลงให้ชีวิตดีขึ้น และแก้ไขปรับปรุงตนเอง ว่าเรานั้นมีจุดดี หรือมีจุดเลวอย่างไรบ้าง 3. ขยันพูด คือพยายามพูดให้ดีที่สุด ดังคำโบราณว่าพูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดมากปากจะมีสี ดังนั้นพยายามพูดให้ดี พูดให้ถูกกาลเทศะ พูดให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด 4. ขยันทำ คือพยายามทำให้ดีที่สุด จนสุดความสามารถ เพราะเวลาเป็นเงินเป็นทอง จงทำทุกนาทีทุกชั่วโมง และทุกๆวันให้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุด 5. ขยันหา คือพยายามหาความรู้ หาความชำนาญ หาความดี ความชอบ หาทรัพย์สินเงินทอง หาพระสงฆ์องค์เจ้า หานักปราชญ์ผู้รู้ดีรู้ชอบ หามิตรสหายคบแต่คนดีๆ หาชื่อเสียง หาประโยชน์ หาความเจริญก้าวหน้าในทางสุจริตเป็นต้น จงอย่าได้หายใจทิ้งไปวันๆ ฉะนั้นหากเราอยากมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ก็ให้ถือเอาความขยันเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิต เพราะความขยันนี้จะนำพาเราไปสู่ความร่ำรวยและความสุขครับ มงคลชีวิตข้อที่ 4 คือการรู้จักใช้จ่ายให้พอสมควรแก่ฐานะ ครูบาอาจารย์ท่านว่าการรู้จักใช้จ่ายให้พอสมควรแก่ฐานะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะถ้าหากเราใช้จ่ายเกินฐานะ เกินรายได้ที่มีอยู่ ก็จะมีแต่ความทรุดโทรมและความพินาศล่มจม สุดท้ายก็จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ต้องลำบากยากจนและเดือดร้อน เป็นหนี้เป็นสิน ก็เพราะใช้จ่ายเกินฐานะ ถ้าเราใช้จ่ายอย่างประหยัดก็จะร่ำรวยได้ เพราะความประหยัด แต่เราจะขัดสนก็เพราะความฟุ่มเฟือยเช่นกัน ซึ่งรูรั่วแม้เพียงนิดเดียว ก็ทำให้เรือใหญ่จมลงได้ ถ้าเรารู้จักอดทน อดกลั้น อดออม เราก็จะไม่อดตาย คนที่เขาร่ำรวยได้ ก็เพราะเขารู้จักทำตัวจนพอประมาณ แต่บางคนที่ขาดสน ก็เพราะชอบทำตัวเองให้ร่ำรวย ซึ่งไม่ใช่คนที่ร่ำรวยจริงๆ ท่านจึงเตือนสติเราว่า จงกินแต่พออิ่ม ชิมแต่พอดี เป็นหนี้แต่พอประมาณ และอย่าเอาโรงแรมเป็นบ้าน อย่าเอาภัตตาคารเป็นครัว และอย่ากินเกิน อย่าใช้เกิน อย่างเช่น เกินพิกัด เกินอัตรา เกินกำลัง หรือเกินความจำเป็น ให้รู้จักแก้จนด้วยการทำตัวต่ำ รู้จักลดความต้องการของตัวเองลง เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวและสังคม เพราะถ้าเราพลาดไปเพียงครั้งเดียว ชีวิตของเราก็จะพังไปอีกนาน ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากมีชีวิตที่ขัดสน มีความยากจน และอยู่อย่างเดือดร้อน ก็จงถือการใช้จ่ายพอสมควรแก่ฐานะ เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิต เพราะความประหยัดจะทำให้เราร่ำรวยได้ครับ มงคลชีวิตข้อที่ 5 คือการงดเว้นสิ่งให้โทษ การงดเว้นสิ่งให้โทษนี้ครูบาอาจารย์ท่านว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะสุราเมรัยหรือเครื่องดองของมึนเมา ยาเสพติด การพนัน หรืออบายมุขต่างๆ ท่านว่าสิ่งเหล่านี้หากเราไม่ไปเกี่ยวข้องเป็นดีที่สุด เพราะถ้าเราเข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว มันก็จะมีแต่โทษ จะนำพาชีวิตของเราเสื่อมโทรมไปด้วย หรือเสียหายพินาศและเดือดร้อน ชีวิตก็จะไม่เจริญก้าวหน้า ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากมีชีวิตที่เสื่อมโทรม ท่านให้ถือการงดเว้นสิ่งให้โทษ เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิต เพื่อจะได้มีความสุขความเจริญครับ มงคลชีวิตข้อที่ 6 คือการไม่ล่วงเกินผู้อื่นก่อน การไม่ล่วงเกินผู้อื่นนั้นครูบาอาจารย์ท่านว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิต เพราะเรื่องราวเดือดร้อนต่างๆที่มันเกิดขึ้น อย่างเช่นการทะเลาะวิวาท การตีกัน ทำร้ายกัน หรือเข่นฆ่ากันก็เนื่องมาจากการล่วงเกินกันเป็นมูลเหตุ ซึ่งถ้าต่างฝ่ายไม่ล่วงเกินกัน เรื่องต่างๆก็ย่อมจะไม่เกิดขึ้น ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า เราต้องหัดยอมให้เป็น รู้จักให้อภัยเสียบ้าง เพราะเราทุกคนรวมทั้งสัตว์ทั้งหลาย ก็เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่าได้ไปเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ดังคำที่ว่า โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า และการอิจฉาริษยาคนอื่น ก็คือการจุดไฟเผาตัวเราเอง มีแต่จะทำให้อายุสั้น และก็ตายเร็วขึ้น ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นคนโง่คนบ้า ท่านให้ถือการไม่ล่วงเกินผู้อื่น เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิต เพราะเราทุกคนรวมทั้งสัตว์ทั้งหลาย ก็ล้วนเป็นเพื่อนทุกข์ในโลกใบนี้ครับ มงคลชีวิตข้อที่ 7 คือการงดติดต่อคบค้าสมาคมกับคนไม่ดี ครูบาอาจารย์ท่านว่าข้อนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก เพราะการติดต่อกับคนไม่ดีนั้น เป็นบันไดขั้นแรกที่นำไปสู่เรื่องราวความเดือดร้อน ความวุ่นวายและปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความเสียหาย ความเสื่อมโทรม ความพินาศขาดทุน หรืออาจจะถึงแก่ชีวิตก็เป็นได้ ซึ่งสรุปแล้วการติดต่อกับคนไม่ดีนั้น ท่านว่ามีแต่ความเดือดร้อน มีแต่เสียหายขาดทุน และไร้ประโยชน์ คือเสียเวลาเปล่า ซึ่งท่านได้ให้ข้อสังเกตว่า คนที่ดีหรือไม่ดีนั้นมีดังต่อไปนี้ คือคนดีย่อมแสดงออกซึ่งความดี ส่วนคนชั่วย่อมแสดงออกซึ่งความชั่ว คนซื่อย่อมแสดงออกซึ่งความซื่อ คนคดย่อมแสดงออกซึ่งความคด และคนเลวทรามก็ย่อมแสดงออกซึ่งความเลวทราม ส่วนวิธีดูคนดีนั้นท่านว่าดูไม่ยาก คนดีจะเป็นคนที่คิดดี ทำดี พูดดี คบคนดี และไปสู่สถานที่ดี ส่วนคนชั่วนั้นจะเป็นคนที่คิดแต่เรื่องชั่วๆ ทำเรื่องชั่วๆ พูดแต่ชั่วๆ คบแต่คนชั่ว และชอบไปสู่สถานที่ชั่วๆ เป็นต้น ซึ่งคนไม่ดีท่านว่ามีนิสัยดังต่อไปนี้ 1. เป็นคนไม่ซื่อตรง ชอบคิดคดโกง 2. เป็นคนไม่รักษาคำพูด 3. เป็นคนชอบโกหก 4. เป็นคนปลิ้นปล้อนตลบตะแลง 5. ชอบยักยอกฉ้อโกงและเอาเปรียบ 6. เป็นคนชอบทรยศหักหลังคนอื่น 7. เป็นคนที่ไม่ทำตามเงื่อนไขสัญญา 8. เป็นคนที่ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยม แกล้งทำให้คนอื่นเดือดร้อนและเสียหาย 9. เป็นคนที่กลับกลอกหลอกลวง และ 10. เป็นคนที่ขาดความเกรงใจ เป็นคนไร้มารยาทและชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ดังคำที่ว่าเชื้อโรคเกิดจากความสกปรกชั้นใด ความเสียหายเดือดร้อนก็เกิดจากคนไม่ดีฉันนั้น ฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่อยากเดือดร้อน ก็ขอให้ถือหลักปฏิบัติ งดการติดต่อกับคนไม่ดี เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิต จะได้หลุดพ้นจากความเสียหายและความเสื่อมโทรมครับ มงคลชีวิตข้อที่ 8 คือความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตอย่างมาก เพราะคนเราเกิดมาชาติหนึ่ง ก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ซึ่งผู้มีพระคุณต่อเรานั้น สรุปโดยย่อแล้วหลักๆก็มี 5 ประการ ซึ่งมีดังนี้ 1. พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ผู้แนะนำสั่งสอนให้ตั้งอยู่ในความดี และประพฤติตนเป็นตัวอย่าง หรือเป็นที่พึ่งสูงสุด 2. ชาติ กษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ผู้ให้สิทธิ์คุ้มครองความยุติธรรม ความมีหลักฐาน และถิ่นที่อยู่อาศัย 3. บิดามารดาปู่ย่าตายาย ผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดู รักษาให้ความสุข ความเจริญ และหลักฐานของชีวิต 4. ครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอน ศิลปะวิทยาการทั้งหลายให้ความเจริญรุ่งเรือง และป้องกันในทิศทั้งหลาย 5. ญาติพี่น้องมิตรสหาย เจ้านายผู้บังคับบัญชา ผู้ให้ความอุปการะ หรือเลี้ยงดูสนับสนุน ส่งเสริมให้เราเจริญรุ่งเรือง ซึ่งผู้มีพระคุณทั้ง5ประการนี้ ท่านว่าบุคคลผู้เจริญแล้วต้องรู้จักบุญคุณ และหาทางสนองตอบคุณ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ อย่าให้ใครมาตำหนิเราว่าเป็นคนเนรคุณ หรือเป็นลูกทรพี เพราะความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีที่โลกต้องการคนแบบนี้ และนักปราชญ์ทั้งหลายก็กล่าวสรรเสริญยกย่องว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เทวดาฟ้าดินย่อมจะคุ้มครองรักษาเสมอ ฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองท่านว่าขอให้ถือเรื่องความกตัญญูกตเวที เป็นหลักที่สำคัญของชีวิต เพราะความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีครับ มงคลชีวิตข้อที่ 9 คือ รู้จักหน้าที่และทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ครูบาอาจารย์ท่านว่า ข้อสุดท้ายนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิต เพราะคนเราต่างมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน ตามเพศ วัย และการงาน ใครจะอยู่ในหน้าที่ใดก็ตาม ก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ตามศักยภาพความรู้ความสามารถ โดยไม่มุ่งผลตอบแทนจนเกินไป ท่านว่าจงทำหน้าที่ด้วยความสนุกเพลิดเพลิน ให้เป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่งที่เรียกว่างาน จงทำงานให้สนุก และเป็นสุข เพราะงานคือชีวิต ชีวิตก็คืองาน แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่มีแต่ความอยาก อย่างเช่นอยากได้แต่ไม่ทำ อยากรวยอยากสบายแต่ไม่อยากทำ หรืออยากได้ดีแต่ไม่ยอมสะสมความดีเป็นต้น ซึ่งมีคนจำนวนไม่น้อยที่ต้องเสียชื่อเสียง เสียผู้คน เสียอนาคต ถูกปลด ถูกไล่ออก ถูกโยกย้าย จากตำแหน่งหน้าที่การงาน จนทำให้ตัวเองและครอบครัวต้องเดือดร้อน ก็เพราะไม่รู้จักหน้าที่ ไม่ทำตามหน้าที่ และชอบดูถูก ชอบละทิ้งหน้าที่ของตนเอง ฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตเจริญก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย ท่านว่าให้ถือการรู้จักหน้าที่ และทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิต ซึ่งหากใครปฏิบัติได้ ครบทั้ง 9 ประการนี้ ท่านว่าชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้โชคดีเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านครับ